สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับให้ไว้จะมีเฉพาะฮานอยนะครับ ตัวแรกก็ฮานอยพิเศษเข้ามาสองสูตรนะครับเลขเด่นทั้งคู่นะครับเด่นล่างกับเด่นบนล่าง ฮานอยปกตินะครับหรือว่าฮานอยธรรมดา เข้าเด่นบนล่างสองตัวบนชุดรองสองตัวล่างก็ชุดรองนะครับ ฮานอย วี ไอ พี เข้าเด่นบนเด่นล่างเด่นบนล่างสองตัวล่างชุดเด่น คลิปนี้อยู่ที่ฮานอยปกตินะครับยี่สิบแปดมิถุนายน ห้าสูตรด้วยกันนะครับ วันที่ผ่านมานะครับบนออกหนึ่งเก้าห้าล่าง สี่สาม สูตรที่ให้ไว้นะครับ เข้าเด่นบนล่างนะครับเลขสามกับเลขเก้า สองตัวบนเข้าชุดรองนะครับห้าเก้า สองตัวล่างก็ชุดรองนะครับสามสี่ ตัวนี้นะครับชุดเด่นที่ให้ไว้งวดก่อนนะครับ เด่นบนเด่นล่างนะครับสลับกันนะครับให้บนออกล่างให้ล่างออกบน เข้ามาเฉพาะเด่นบนล่างนะครับ ก็จะมีเลขสามนะครับที่เข้ามาหลัก หน่วยล่าง เลขเก้าอีกหนึ่งตัวนะครับมาหลักสิบบน สองตัวบนเป็นชุดนี้นะครับที่ให้ไว้ เก้าห้า ห้าเก้า อย่าลืมกลับกันด้วยนะครับเข้าชุดรองนะครับตัวเลขสีขาว ถูกนะครับ แล้วก็สองตัวล่างนะครับจะเป็นชุดนี้ที่ให้ไว้ สี่สาม สามสี่ ชุดรองเหมือนกันนะครับ ถูกนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมแล้วไปดูตัวเลขนะครับ สถิติแล้วก็สูตรนะครับของวันที่ ยี่สิบแปดนะครับมิถุนายนว่าได้เลขอะไรกันบ้าง ก่อนรับชมแนวทางนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องของเราไว้ด้วยนะครับ สูตรหวยเพื่อนบ้าน แอดไลน์นะครับมาพูดคุยกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี แปดแปด อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติ และความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ สำหรับช่องของเรานะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ ก็จะมีแนวทางนะครับมาแบ่งปันกันนะครับ ทุกงวดนะครับฟรีๆจะเป็นหวยลาวนะครับหวยลาวพัฒนานะครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์แล้วก็ หวยฮานอย หวยฮานอยมีทุกวันนะครับมีให้สามฮานอย พิเศษปกตินะครับหรือว่าธรรมดาแล้วก็ วี ไอ พี ก็ใครชอบนะครับสองตัวนี้นะครับลาวกับฮานอยก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับฝากติดตามกันไว้ด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ